สวัสดีค่ะ เซลล์ไดจากโคราช Honda ค่ะ วันนี้ไดจะมารีวิวรถยนต์เตรียมส่งมอบนะคะ นั่นก็คือ Honda City ค่ะ ซึ่ง City เขาจะมีกันอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ เกรดค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ไดจะมารีวิวก็คือเกรด อาร์ เอส CVT นะคะ เกรด อาร์ เอส จะเป็นตัวท็อปค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีดำเพิ่มเงิน หกพัน บาท สีขาวมุกเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาท และสีที่ไดจะมารีวิวในวันนี้ก็คือสีขาวแพลตินัมมุกนั่นเองค่ะ ราคารวมค่าสีจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะ City จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี ที่มาพร้อมกับเทอร์โบค่ะ ซึ่งจะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ต้องขอบอกเลยว่าสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบเลยค่ะ ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และเขายังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานไอเสียยูโร ไฟว์ ค่ะ ซึ่งเขาจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ เก้าสิบเก้ากรัมต่อกิโลเมตรนะคะ และรองรับน้ำมันทางเลือกสูงสุดคือ อี ยี่สิบ ค่ะ และยังมาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครันที่ทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ในทุกการขับขี่อีกด้วยค่ะ ลักษณะหน้าตากุญแจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในวันรับรถคุณลูกค้าจะได้รับไปด้วยกันทั้งหมด สอง ดอกค่ะ ปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มล็อกรถ ปุ่มตรงกลางจะเป็นปุ่มปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็ปุ่มทางด้านล่าง สุดเลยจะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายนั่นเองค่ะ อย่างแรกเดี๋ยวไดสาธิตให้ดูก่อนล็อกรถค่ะ นี่ ถ้าล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบหนึ่งครั้งนะคะ ปลดล็อกค่ะ ถ้าปลดล็อกจะมีไฟสีส้มกระพริบสองครั้งนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวไดจะพามาชมภายนอกกันนะคะ ว่าสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะคะ และได้ทำการติดตั้งอะไรไปแล้วบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ไฟหน้าไฟหน้าของในเกรด อาร์ เอส จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daylight หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวันจะอยู่ตรงด้านบนนะคะ แล้วก็ในเกรด อาร์ เอส ก็จะมีไฟตัดหมอกที่ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ หรือเรียกได้ว่าในตัวท็อปเนี่ยไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นั่นเองค่ะ กระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ อาร์ เอส นั่นเองค่ะ และในเกรด อาร์ เอส นะคะ เขาก็จะมีกันชนหน้า กันชนหลังที่ R Sport ติดตั้งจากโรงงานค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ทำการติดตั้งสเกิร์ต MODULO เพิ่มเติมนะคะ และทำสีเป็นสีขาวล้วนค่ะ นี่ ในส่วนของตัวล้อนะคะก็จะเป็นขอบ สิบหก ค่ะ และในเกรด อาร์ เอส นะคะ กระจกข้างก็จะเป็นสีดำแบบสปอร์ตเช่นเดียวกันค่ะ คิ้วกันสาดคิ้วกันสาดได้ทำการติดตั้งเป็นของแท้นะคะ ซึ่งของแท้จะมีหมุดยึดสองตัวเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคิ้ว อีกทั้งก็ยังทนทานและสีไม่ซีดเร็วอีกด้วยค่ะ ครีบฉลามก็ติดครีบฉลามจะเป็นสีดำแบบสปอร์ตติดตั้งจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของสปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลังก็เป็นสีดำแบบสปอร์ตนะคะ เป็นแบบ ducktail ค่ะ แล้วก็มีติดตั้งมาจากโรงงานเลยเฉพาะในเกรด อาร์ เอส ค่ะ อันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังสองจุดพร้อมทำสีเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเรียบร้อยค่ะ นี่เมื่อเราเปิดฝากระโปรงท้ายมาแล้วปุ๊บนี่เลย ห้องสัมห้องบรรทุกสัมภาระท้ายกว้างนะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะนะคะ ถาดท้ายก็จะเป็นแบบของแท้ ถ้าของแท้สังเกตตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมี part อะไหล่นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของแถมต่างๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ยางอะไหล่และชุดแม่แรงจะอยู่ข้างใต้นี่ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเด็กก็จะพามาชมห้องผู้โดยสารทางด้านหลังกันค่ะนี่ค่ะ City มีพื้นที่วางขากว้างนะคะ สามารถวางได้แล้วเราก็เวลานั่งไม่เบียดแออัดค่ะ นี่ ก็จะเป็นคิ้วบันได แอล อี ดี แต่ว่าตัว แอล อี ดี จะมีทางด้านหน้า ถัดมาเดี๋ยวก็จะพามาชมฝั่งทางด้านคนขับนั่นเองนะคะ อ่าอย่างแรกเลยเดี๋ยวไดขอพามาชมทางด้านนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมาตรวัดลมยางล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ ในส่วนของตัวเบาะตัวเบาะจะเป็นแบบเบาะผ้าหนังกลับนะคะ เบาะผ้าหนังกลับข้อดีของเขาก็คือหนึ่งไม่ลื่นนะคะ อีกทั้งตัวเบาะเนี่ยจะช่วยโอบกระชับให้เราอะตัวยึดอยู่กับเบาะนะคะ แล้วก็คู่หน้าจะมีไซส์แอร์แบ็กแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหลัง หมายเลขตัวถัง อันนี้ก็จะเป็นคิ้วบันได แอล อี ดี ที่เปิดมาแล้วก็จะมีไฟแบบตรงรุ่นเลยนะคะ City จะมีแค่เฉพาะคู่หน้าเท่านั้นนะคะ ถัดมาในส่วนของแผงข้างประตูคนขับนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกค่ะ ตัว L คือกระจกทางด้านซ้าย ตัว R คือกระจกทางด้านขวา ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับทิศทางมุมมองกระจก คุณลูกค้าสามารถปรับทิศทางมุมมองกระจกตามที่เราถนัดได้เลยค่ะ ปลดล็อกล็อกรถนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกเมื่อเรากดไปแล้วปุ๊บนี่เขาก็จะมีไฟสีส้มๆเหลืองๆขึ้นมาตรงนี้นั่นหมายความว่ากระจกทั้งสามบานจะไม่สามารถเปิดได้ยกเว้นบานคนขับที่เป็นออโต้บานเดียวค่ะ มือจับประตูข้างในก็จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ ถัดมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ นี่ถ้าเราได้ยินเสียงตึ้งแบบนี้คือฝากระโปรงหน้าเปิดเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ ปุ่มนี้นะคะก็คือโหมด วี เอส เอ ค่ะ วี เอส เอ จะช่วยในเรื่องของการช่วยควบคุมการทรงตัวของรถไม่ให้หลุดโค้งนะคะ อีกทั้งก็ยังเป็นโหมดกันลื่นค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิด เราจะกดปิดเขาได้ก็ต่อเมื่อรถติดหล่มโคลนหล่มทรายนะคะ เมื่อเรากดปิดเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ ค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวก็จะพามาชมภายในรถกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงสีแดงแบบสปอร์ตนะคะ ทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นรอบเครื่องค่ะ ตรงกลางจะเป็นจอแสดงผลนะคะ หรือช่อง ไอมิด เล็กนั่นเองค่ะ ข้างบนจะเป็นเวลา แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็คือเลขเข็มไมล์ trip A trip B trip A trip B ก็คือเป็นการคำนวณระยะทางและน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ไปนะคะ ช่องตำแหน่งเกียร์ค่ะ แล้วก็เวลาที่เราเหยียบคันเร่งเขาก็จะมีเป็นสเกล วิ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อุณหภูมิ อันนี้ก็จะเป็นปริมาณน้ำมันในถังนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านขวาตรงนี้ก็คือมาตรวัดความเร็วค่ะ ในส่วนของตัวตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับนาฬิกาปรับทิป A ทิป B นี่ก็จะเป็นความสว่างหน้าจอนะคะ สามารถเลือกปรับตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ก้านก้านทางด้านซ้ายตรงนี้ก็คือก้านปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก้านทางด้านขวาตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เปิดปิดไฟหน้าและไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงแบบสปอร์ตแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ อ่ะเรามาดูทางด้านนี้กันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่มรับสายวางสายสั่งการผ่านเสียงค่ะ และนี่จะเป็นปุ่ม Cruise Control Cruise Control ก็คือเป็นระบบช่วยลดความเมื่อยล้าในขณะขับขี่นะคะ หรือเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติค่ะ จะใช้ระบบนี้ได้แนะนำให้ใช้ในถนนที่โล่งนะคะ บนไฮเวย์มอเตอร์เวย์หรือทางด่วนนะคะ ถ้าเป็นแบบอาจจะใช้งานในเมืองไม่แนะนำค่ะ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยค่ะ เราก็ กด cruise นะคะ เพื่อ standby ปุ๊บพอเราได้ความเร็วที่เราต้องการเรากดเซตหลังจากนั้นยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการที่จะ cancel ก็คือกดปุ่ม cancel หรือเหยียบเบรกหรือกดปิดระบบไปเลยก็ได้ค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบ Advanced Touch ขนาด แปด นิ้วค่ะ นี่ก็จะมีเมนูต่างๆ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวแผงแอร์นะคะ ก็คือตรงนี้เป็นที่เปิดปิดพัดลม สามารถเลือกปรับความแรงของพัดลมได้ค่ะ เอ ซี เอ ซี on นั่นหมายความว่าความเย็นทำงานนะคะ แต่ถ้าเรากดปิดขึ้นเป็น เอ ซี off นั่นหมายความว่าจะออกแต่ลมเปล่าๆ จะไม่มีความเย็นนะคะ อันนี้คือ ให้อากาศถ่ายเทภายในรถถ้ามันขึ้นสีเหลืองแบบนี้นั่นหมายความว่าเราเปิดให้ อากาศมันถ่ายเทภายในรถนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้ากดปิดแบบเนี้ยแล้วเราขับรถไปยังสถานที่ที่มีกลิ่นหรือควันกลิ่นและควันจะเข้ามาในรถได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทิศทางลมแอร์ค่ะ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง จะเป็นแบบออโต้นะคะ หรือจะเป็นแบบ max cool ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิ ความเย็น อันนี้ก็จะเป็นช่อง power outlet แต่ว่านี้ไหนทำการ เสียบกล้องบันทึกหน้ารถให้ลูกค้าอยู่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็น ยู เอส บี ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็น ช่องสำหรับเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ใช้ iPhone ก็สามารถเสียบสายแล้วก็เข้า Apple CarPlay ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์หรือวางของนะคะ ถัดมาตรงด้านนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่ม Idle Stop System ค่ะ เป็นระบบหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ในขณะที่เครื่องยนต์จอดสนิทค่ะ เขาจะทำงานทุกตำแหน่งเกียร์ยกเว้นเกียร์ R ค่ะ ซึ่ง ลดซึ่งจะเป็นการลดการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่จำเป็นค่ะ โดยเครื่องยนต์จะหยุดทำงานอัตโนมัติขณะที่รถจอดนิ่งสนิทและระบบจะสตาร์ทอีกครั้ง เมื่อเหยียบคันเร่งนะคะ ทางนี้เพื่อเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงที่ไม่จำเป็นทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Econ Mode Econ Mode ก็คือเมื่อเรากดไปแล้วปุ๊บนี่เขาก็จะมีไฟสีเขียวๆขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ต่างๆค่ะ แล้วถัดมาตรงนี้ก็คือเบรกมือ นี่นี่ก็จะเป็นที่วางแขน แล้วก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ในส่วนของฟิล์ม ฟิล์มเป็นแบบเซรามิกรับประกันเจ็ดปีนะคะ นี่ก็จะเป็นกระจกมองหลัง ถ้าแบบว่าคันหลังเขาเอ่อเปิดแสงแบบแสบ เปิดไฟหน้ารถแสบตาเรามาก แล้วก็นี่เลยปรับกด รถกดลงแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถ ค่ะไดขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลตกหล่น ไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดโปรโมชั่นและช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ